แล้วยังคบกับเสี่ยมอเตอร์เวย์อยู่ไหมเฮ้ย เฮ้ย
เสี่ยมอเตอร์เวย์ไปขายที่อยู่จ้าบ่ทันได้มาเท่าซุมื้อละขันหมากกะลมแล้วซะได้บุจ้า
แบนควบมันเสี่ยมอเตอร์เวย์มันไปขายที่อยู่ยังหมดในมาอยู่ขันเจ้ามากก่อนอาจจะได้ก่อนมันบอกขอบคุณทุกคำอวยพรขอบคุณทุกกำลังใจสัญญาครับ จะเป็นคนดีของประชาชนแผ่นดินประเทศชาติจะคิดดีทำดีและสร้างแต่สิ่งดีๆต่อๆไปนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุก คำอวยพร ผมน้อมรับและขอส่งต่อทุกท่านสุขภาพแข็งแรงและร่ำรวยนะครับเพิ่งพามาจากภารกิจทราบข่าวว่าวันนี้ทัวร์ลงเกือบ30คันนะครับ เพิ่งตอนนี้ตอนเย็นนะครับเนาะ 4-5 โมงแล้วนะครับไป มา มีแนวสิมาคุยกับสมหมวยสมหมวยอยู่ไหม อุ้ยอู้หลังจากคอมเมนต์บอกว่าเปลี่ยนชุดให้เธอเนี่ยเปลี่ยนให้เรียบร้อยพูดอะสู้ไปพูดอะ <laughs> โอ้ยผ้าพื้นถิ่นนะครับผ้าพื้นถิ่นอุบลราชธานีนะครับสวยงามเลยน้องสาวกู ไผ่เสือมันสีดีได้จากสูมมาจนเป็นบ้าตอนนี้มาเป็นพนักงานขายนะครับไปไหนน้องลามือนี้ลูกค้าพี่ลูกค้าได้ว่า
ลูกค้าหลายค่ะจากมอเตอร์ไซค์เศร้าจ้า
แม่นบอ
แมนทั่วล่องหลายจ้ามื้อนี้โอ้เป็น10คันนะโลด
โอ
พี่น้อง
้ขายดีอยู่เนาะ
ขายดีอยู่จ้า
เนี่ยยังมีเวลา มีเวลาเดี๋ยวซ่อมแห้งมาเนาะ
นี่จ้ามอเตอร์ไซค์เศร้า
แนะนำในออนไลน์สิขายยัง
ออนไลน์ขายไส้กรอกอีสานจ้าแซ่
ทักแชทมาเป็นวะ
ทักแชทมาทางเพจเลยจ้าทักแชทสิมีเยียเขาเจ้าถาตอบอยู่จ้าไส้กรอกอีสานจ้าที่หลักๆเลยที่ขายดีค่ะแพ็คละ100จ้าสั่งออนไลน์ได้จ้า
มีปลาสกางเอาไปทอดเนาะกินปลาเอาไปทอดกินกับตำบักทัวกับปลาตำบักฮุงเนาะแพ็คละ100ทักแชทมาได้เลยครับเดี๋ยวมีแอดมินส่งให้
จ้า จ้า มีหมูแดดเดียวกับมีเด้อจ้า120จ้าอบเรียบร้อยตากเรียบร้อยจ้า
แล้วก็มีหลายอย่างผสมนะ
ผสม ขายดีดีจ้า
ทักมาครับมีรายการสินค้า
ผสมโตขายดีดีจ้าพี่น้องกับพี่น้องทั่วมาแต่ ใส่บัวหันลงทั่วเอาหมอเมาไปจ้า
เพิ่นมาตั้งแต่บุรีรัมย์
บุรีรัมย์จ้า
กับเชียงใหม่ว่าเห็นมาว่าหัน
จ้า
สงขลาก็มี
อ๋อจ้า
นะครับอ่ะเอ้ย เอา
จ้าผสมแผ่นจ้าผสมแผ่นผสมโตจ้า ขายดีพี่น้อง
หมวย
จ้า
<laughs> มีมันเป็นยังไงกล่องกันนี่มันคือมันเนี่ยมาเห็นทั้งขอซองหมดเลยนี่ มัน <laughs> มีเสียหนึ่งเว้ยทักมาหาไอ้
จ้า จ้า
ทักหาทีมงานแอดมินแล้วส่งข้อมูลมาให้ไอ้
จ้า
มึงสิมีข่าวดีเด้แล้วแต่มึงได้ไปที่นี่นะขายดองใครนะ
จ้า 250,000 จ้า
อยู่กินกับไผ
อยู่กินกับแม่ยาจ้า
250,000อยู่กินกับแม่ยา มีเสี่ยผู้หนึ่งเด้อ เพิ่นมีความประสงค์ เพิ่นฝากถามน้องหมวยอยู่ห้าข้อว่าซั่นเด้อ
จ้า
นี่อ้ายเลยสิมาเว้าข่าวดีให้มึงฟัง แล้วแต่มึงสิพิจารณา
จ้า
จั่งใดกูสิเป็นเฒ่าแก่ทางมึงอยู่แล้วกูสิเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ทางมึงอยู่แล้ว
จ้า จ้า
คันมึงตอบ คันตามตกลงเขาได้บ่ เขาถามมาว่า ผมมีคำถามฝากท่านจอนนี่ ถามถึงน้องหมวยห้าข้อครับ หากน้องหมวยตอบตรงตามห้าข้อนี้ ผมก็คงจะมีโอกาสได้ไปสู่ขอ และรับเธอมาอยู่ด้วย เอาฟังพี่น้องฟังคำตอบทีละคำถาม อ่ะ คำถามแรกเขารายงานตัวครับ ผมชื่อสมชาย นามสกุลจุดๆๆๆ นะครับ สมชาย เป็นคนสูงวัยอายุ 65 ปี น้องเขารับได้ไหม
รับได้จ้า แฮงเฒ่าแฮงแซ่บแฮงมันจ้า
เอ้ย ข้อแรกผ่าน ข้อแรกผ่าน จ้า ข้อแรกผ่าน เป็นคนสูงวัยได้อายุ 65 ปี
จ้า
สอง ผมมีธุรกิจโรงแรมนะครับ อยู่ที่เกาะสมุย ภรรยาเสียชีวิตไปแล้ว และลูกๆก็ไปทำงานอยู่ต่างประเทศ เหลือแต่ผมและลูกน้องที่ทำงานให้ โดยที่ผมอยู่ตัวคนเดียว จึงจะต้องการคู่ชีวิตมาดูแลตอนแก่เฒ่าด้วยกัน น้องหมวยพร้อมไหมตรงเรื่องนี้
โอ้ย พร้อมละจ้า มีฮอดโรงแรมปานนั้น
เอ้ย มึงถิ่มกูคัก อีผากมึง <laughs> ข้อ 3 นะครับ ผมยังคงมีความต้องการทางเพศ ห่วย
ห่วย
น้องจะสนองอารมณ์ความต้องการทางเพศของผมได้ไหม
โอ้ย มื้อละ 10 ด้ามก็จัดมาโลดจ้า
จัดไปอะเนาะ
เช้าก็สอง แลงก็สอง จัดโลดจ้า
เออ แล้วสิบ่น็อกตายวะล่ะ
โอ้ย ลูกขยะตั้งหัวใจวายตายล่ะ อาจได้เห็นเรื่องแสงภาพๆ เลย
เออ ก็ได้เห็นเรื่องแสงภาพๆ เลยน้องเรื่องแสงภาพๆ
จ้า
เลยเนาะ ข้อ 4 วันหนึ่งน้องจะทำให้ผมได้กี่ครั้ง
วันหนึ่งสิได้จักครั้งบ่ค่ะ มื้อละหกเจ็ดเทื่อก็พอละ
เออ ย่านเจ้าน็อกพอดี
ย่านเจ้าน็อก ย่านหัวใจวายตายก่อนได้ใช้เงินนะ
คุณสมชายครับ ดูคลิปเลยนะ คุณสมชายนะ น้องเขาตอบตามคุณถามทักมานะ
คุณสมชายกับคุณสมหมวยจ้ะ
คุณสมชาย เออ กับคุณสมหมวย <laughs> ข้อ 5 แล้วยังคบกับเสี่ยมอเตอร์เวย์อยู่ไหม เฮ้ย เฮ้ย
เสี่ยมอเตอร์เวย์ไปขายที่อยู่จ้ะ บ่ทันได้มาเท่านี้ละ ขันหมากกะล่มแล้วซะได้บุจ้า
แม่นความมัน เสี่ยมอเตอร์เวย์มันไปขายที่อยู่ ยังบ่ได้มาอยู่ เออ คันเจ้ามาก่อนอาจจะได้ก่อนแม่นบ่
จ้ะ
เออ
ถ้าได้พร้อมกะจัดขันหมากโลดเด้อ 250,000 กินกับแม่ย่า
นะครับ ข้อสุดท้าย หากตรงตามทั้งหมดแค่ห้าข้อ ผมพร้อมไปสู่ขอนะครับ โอ้ย ต้องผ่านอ้ายมานำ แต่อ้ายมันสนับสนุนให้น้องไปเซิ่งมีแฮง <laughs> มึงเป็นเจ้าของโรงแรมหรือมึงถิ่มกูได้เลยนี่ เออ ครับ น้องหมวยครับ
เดี๋ยวนี้อย่าว่าสนองความต้องการแล้วจ้า 2 เดือน 3 เดือนแล้วค่ะ ข่อยว่ามันตันหมดแล้วฮู้
<laughs> ของแท้บอส คุณสมชายนะครับ คุณสมชาย น้องสาวผมนะ บ่ธรรมดาเด้ ย่านแต่เจ้าหัวใจวาย เฮ้ย เราต้องมีข้อสนองตอบพี่
จ้า
ต้องเขียนกฎหมายพินัยกรรม จ้า และก็เซ็นสัญญาสมรสไว้
จ้า
เออ หากคุณตาย ทรัพย์สมบัติโรงแรมเกาะสมุยทั้งหมดเป็นของ
สมหมวยจ้า
เออ และเขียนอีกข้อหนึ่ง
จ้า
ว่าโรงแรมนั้นหากขายได้ในราคา 500 ล้านบาท แบ่งให้จอนนี่จักบาท
แบ่งให้จอนนี่ 2 ล้านจ้า
2 บาทหรือ 20,000
20,000 20,000
โอ้ย เอ้ย สวยดี เห็นไหม พวกผมรัดกุมนะครับ เราไปที่มึงก็ทำหน้าที่เสื่องเหล้า ให้เหล้าตายไปไว้
ให้เหล้าแขนขาอ่อนแรงหมด
เออ แล้วไง เราแรก โอ้ย แขนขาอ่อนแรง มึงต้องเมื่อยป้อนข้าวป้อนน้ำเด้
เดี๋ยวนี้หนูก็
มึงต้องเสื่องให้ตายเลย
เสื่องให้ตาย
เสื่องให้ตาย เสื่องให้ตาย เสื่องให้ตาย มึงเข้าใจปะ
เอาพินัยกรรมเราบ่จ้ะ
เอ้า ก็ต้องข้อตกลงเนาะ ต้องเซ็นสัญ เป็นภรรยาเนาะ แม่นบ่
65 เราอีก 10 ปีเราก็สิไปแล้วจ้ะ
จักแล้ว หาเทื่อมึงไปเดือนแรก มึงเซิงทุกมื้อ เซิงมื้อละ 20 น้ำเลยติ เออ บ่มึงก็ตาย บ่มึงตายก่อนก็ลาวตาย เอาครับ จังได๋ก็ผ่านมาอุบลราชธานีนะครับ แวะมาทักทายผม แวะจอนนี่นะครับเนาะ ของฝากมากมาย หากท่าน <laughs> หัว กูเลยสิเป็นบาตายอีหมวย <laughs> ของฝากน้องหมวย แวะมาทักทายน้องสมหมวยก่อนที่เธอจะไปเป็น อุ้ย
คุณนาย
มาดาม มาดาม มาดาม
โอ้ มาดาม
เออ สิเป็นมาดามอยู่แถวสมุยเลยเด้
มาดามเกาะสมุย โอ้
เออ
แต่กี้หนูก็ไปเฮ็ดงานอยู่นี่ ลาวอยู่ไสคือบ่มาพ้อหนูอยู่ลิซ่า
นี่เด้ เรามาพ้อเลยเด้ เราแชทมาเลยเด้
โอ้ เออ แต่กี้หนูก็เฮ็ดอยู่ลิซ่าคาเฟ่กับเดอะบีชจ้า
ขายโรงแรมเนี่ย 500 ล้าน ให้กูเท่าไหร่ก่อนนะ
ให้ 2 ล้านจ้า
20,000 หลังจากได้เงิน 480 ล้าน เอ้ย 498 ล้าน ให้กู 2 ล้าน 498 ล้าน ก็สิเดินทางไปอยู่ว้าแดงแล้วเนาะ ไปตั้งโรงงานอยู่พุ้น
หนูก็สิไปข้ามไปฝั่งพุ้นล่ะ
ว้าแดง ว้าแดง ไปเอาผัวว้าแดง
แม่นจ้า แม่นจ้า หนูก็สิไปเพิ่มธุรกิจ เพิ่มพูนไปเรื่อยๆ ก็สิเฮ็ดเครือข่ายไปเรื่อยๆ หลายบริษัทมาสมทบกันจ้ะ
บริษัทหยังล่ะ
บริษัท
WY บ่
แม่นจ้ะ สมหมวย WY
<laughs> เอาเว้าเรื่องหัวม่วนนะพี่น้องนะ ขอให้ทุกท่านรับชมคลิปนี้ ร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรง วันนี้วันเกิดผมนะครับ มันหัววันเกิดลูกพี่
วันเกิดจ้ะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday
โอเค ขอบคุณหลายน้องหล่ะ ให้มึงสุขภาพแข็งแรง ห่างไกลจากยาเสพติด
เฒ่าขึ้นอีกหลายปีแล้ว อ้ายก็คือพ่อหนูเด้อ หนูต้องขอบคุณ
โอเค อ้ายหลายๆ ครับ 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 อ้ายสุขภาพ คันมึงได้เป็นมาดามอีหลี มึงอย่าลืมกูเด้อ เสื่องให้ตายนะ จ้ะ เลิกเฝ้าไปกลับมาหากู
สิมันตายคาหรอกค่ะ
เอา ขอให้ทุกท่านร่ำรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรง ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ